หนึ่งสิ่งที่คนสำเร็จและคนรวยเขามีกัน แต่คน 98% บนโลกใบนี้มักไม่ค่อยรู้นะครับ krusamtv บอกเลยนะครับว่า คุณรู้ใช่ไหมว่าบางครั้งเราอยู่โรงเรียนเนี่ยมันมักจะเจอปัญหาใช่ไหมว่าเราต้องสอบไปได้คะแนนนั้นคะแนนนี้ จนทำให้มันเกิดการฝังหัวไปแล้วว่า เราต้องได้คะแนนเยอะๆถึงจะผ่านต้องได้คะแนนเท่านี้มีผ่านกับตกได้เท่านั้นถึงจะสำเร็จ แต่จริงๆแล้วน่ะโลกแห่งความเป็นจริงนะ krusamtv ก็เพิ่งเรียนรู้มาเหมือนกันนะครับก็เรียนรู้มาสักพักแล้วแหละว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยให้คุณจำประโยคนี้ไว้นะครับว่า everything is a test นะครับผมเป็นของเจ อับราฮัมนะเขาพูดไว้ว่าทุกๆอย่างคือการทดลอง ถ้าเราจะอ้างอิงจากสถานการณ์นะครับก็เหมือนโทมัสเอดิสันใช่ไหมที่เขาทดลองการทำไฟมันหลายกี่ครั้งนะเกือบพันครั้งเท่าไหร่ krusamtv จำไม่ได้นะครับอยากจะบอกทุกคนเลยว่าเขาทดลองมาหลายครั้งมาก แต่เขามี mindset ที่ดีคือยังไงครับเขาบอกว่ามันก็คือได้รู้ว่าวิธีการนั้นมันไม่ได้ จนเขาสำเร็จนั่นเองครับผมสิ่งที่เขามีกันคือคนสำเร็จคนรวยเขาคิดแบบนี้เป็น และคุณก็ควรคิดให้เป็น เพราะว่าถ้าคุณคิดไม่เป็น คุณก็จะไม่มีทางเดินทางแห่งความสำเร็จไปต่อได้นะครับโอเคเปล่าเอาไปใช้กันนะเพื่อนๆ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะครับผม และถ้าเกิดคุณชอบความรู้ดีๆ ในการพัฒนาตัวเอง การสร้างตัวตนด้วยธุรกิจความรู้ธุรกิจออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการออกหน้ากล้อง คุณก็สามารถติดตาม krusamtv ไปได้ และ krusamtv จะนำความรู้เจ๋งๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ทุกๆวันอย่างแน่นอน วันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย รักนะจ๊ะ love ๆนะครับ เอาไปใช้กันนะ อย่าลืมนะ บ๊ายบายนะ